โอเคนะครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม CHAOS Time ครับคนง่วงนอนจาก2077นะครับ หน้าปกคลิปก็น่าจะรู้แล้ววันนี้อยู่เอ้ยมีคนใหม่มานะครับสมาชิกใหม่ตากล้องนะครับ
ครับผม
โจลูโน่นะครับไหนพูดนะครับสมพร
ไม่ใช่สมพรครับ
ไม่พูดนะครับ โอเคครับเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ผมเล่นเป็นน้องไวโอเลตนะครับอันนี้ผมเลือกตัวที่ไม่เคยเล่นเลยนะครับ
ครับผมก็ไม่เคยเล่นครับเดี๋ยวผมเล่นไอ้นี่
ไม่เชื่อครับโม
ผมไม่เคยเล่นครับอลิส
ไม่เชื่อครับโม
ครับ แล้วผมจะยืนเล่นคนเดียวไหวแล้วครับถามจริง
ไหวไหวซี่ มันดักอยู่
อลิสนะโอเค
อาริ damage แรงจะตายฆ่าคิวเลนได้โอ้โหแรงจัดจัด
แต่ก้อนกัดฟันแล้วนะครับ
ถ้าผมเอาแบบว่าพวกแบบคิวเลนไอริสอะไรพวกนี้มายังไงก็ชนะคือแบบว่า ไม่ต้องคือมันจะไม่ได้กินคนดูไม่ชอบคนดูชอบเห็นผมทรมาน
ผมรู้
คนดูชอบเห็นผมทรมาน
ผมรู้ทุกคนรู้ โลกรู้
ทุกคนชอบเห็นผมทรมานไม่รู้เป็นไรแล้วก็หลายคนน่าจะสงสัยแบบว่าเอาแล้วปิดหน้าเนี่ย จะกินข้าวไงไม่เป็นไรครับเซ็นเซอร์หน้าได้
ครับผม
ไอคนที่อยากเจอไม่ต้องเจอนะครับ
ครับไม่ต้องเจอครับถูกแล้ว ไม่ควรเจอครับ โอ้จะตายไหมครับเนี่ยถ้าโดน first blood นี่ผมก็ต้องกินก่อนเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ผมจะไม่โดน first blood อีกครั้งนะผมจะ save ตัวเอง คุณก็ช่วย save คุณด้วยนะครับ
นั่นเลือดคุณเหรอ บอกจะโดน first blood ไม่น่านั่นเลือดคุณเหรอ
ก็เสียงครับ เพราะมันมาสองคนอลิสกับแวนครับเอเลนดอร์ไปไหนแล้วครับนั่นน่ะ เดี๋ยวผมจะโดนแวน stun เราเลยครับทั้งแวนทั้ง
ไม่นะ
มาแล้วครับ
จัดเลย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 
ไม่โดนครับ
จัดเลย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 
stun ไม่โดนนะครับเดี๋ยววันนึงเราวันนึง มาช่วยเคลียร์คลิปหน่อยช่วย
มาช่วย
ไม่งั้นไม่ไหว มามิงมาบักมามิงมาบัก
มาวิ่งมาแวกมาวิ่งมา
เล่นอะไรกันครับเนี่ย ไปเล่นทีเผื่อโดน
อยากเห็นหน้าตากล้องครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูไหม
ไม่ต้องครับ ไม่งั้นตากล้องจะไม่มาอีกแล้ว
ช่อง CHAOS Time ปิดบังตัวตนทุกคน
ครับผม
ใช่
เราไม่ชอบเปิดกล้องนะฮะ
แต่นี่ก็เปิดอยู่นะ
แต่ก็จริง แต่เปิดกล้องแต่ไม่เปิดหน้าครับ
อันนี้ก็เปิดอยู่นะ first blood ทีซิล
ไม่เปิดหน้าแบบ
อุ้ย2 นาทีเพิ่งได้ first blood ถือว่าเกมมาดี
อลิส
ถือว่าเกมตึงชัวร์เลย <laughs> ตายเยอะแน่นอน
อย่าตายเยอะครับ ตากล้องต้องกินคำแรก
มีอื้อด้วย มีอื้อด้วย
ตากล้องเหนื่อยนะครับตากล้องไม่อยากโดนนะครับ ขอร้องนะครับ
เราเลือกที่จะไม่ฆ่าใคร
วันนี้พวกเราเล่นอะไรกันนะวันนี้
แทนที่เราจะสร้างศัตรูเรากลับมานอนนิ่งๆที่บ้านดีกว่าไหม
ถูกต้อง
ไม่มีซูก้าเดี๋ยวเห็นมันเพิ่งเห็น
หรือเราจะไปอยู่ในบ่อดีแล้วก็เดินวนในบ่อ ไม่อยากตาย เราไม่อยากกินนะครับแต่ เพื่อคอนเทนต์ครับ ใช่ไหมครับโอเคครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ไม่โดน
ไปไหนครับเนี่ย
สวัสดี
ให้ผมไปช่วยไหมครับอ๋อไปช่วยไม่ได้แล้วครับอลิสมาแล้วครับ
อันนี้1-1กันครับเพิ่งเคยเห็น <laughs> อยากดูครับ
ไม่ 1-1ครับ2-1ครับตอนนี้
ศึกแทงชนแทงใคร
หนีกันละ1-1
มันอึดกว่ากัน
มันไม่เกี่ยวกับความดึกแล้วครับแวนมาแล้วครับ
อันนี้เราเพิ่มเลือด
ชึบ โอเค อลิสบอกว่าอลิสเริ่มเหนื่อยแล้วครับอลิสบอกว่าอลิสไม่อยากอยู่คนเดียวครับอลิสเสี่ยงครับ
โอเคงั้นก็อยู่คนเดียวไปซะจงหมด อะไรสักอย่างเนี่ย
โหดอะไรนะ
ลมแช่เลนคืออะไร
แช่เลนคือ
นั่นสิ
เอาอีกแล้วครับเวล่ามาสตันเพื่อเราโอ้โหมากันเยอะครับถอยครับถอยเลยครับถอยเลยครับถอยเลย
ระหว่างที่ทุกคนกำลังสู้กันผมก็กำลังฟาร์มอย่างเมามัน
ฟาร์มอย่างเมามันนะฮะมาช่วยกันบ้างก็ดีครับ
สวัสดีซูก้า สวัสดีซูก้านี่โชว์รูปซิมมี่สุดน่ารักไป มาดิโอ้โหโดน skill มันได้ไงเนี่ย
สวัสดีครับแต่ stun ก็ stun กันไปทั้งหมดเนี่ยแหละครับมาสิครับ
ไม่โดนโอ้โหไม่ขัด skill
มาสิครับมาสิครับมาสิครับมาสิมาสิครับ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 ไปฮิวฮิวไปเร็ว
ขัด skill เกิน ขัด skill เกินไป เงียบสวัสดี วิช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตากล้องไม่อยู่ครับตากล้องไม่อยู่
ฉันยังไม่อยากกินมาม่า
<laughs> ไม่คำแรกผมตากล้องต้องกินก่อนนะครับ ตากล้องไม่อยากกินครับหนีไปครับหนีไป หนี ยังไว้ครับไปเร็วๆครับไป่เร็วๆพวกเราจะไม่ตายพวกเราวับเลยเพราะตอนนี้ไม่มีเวลาครับ
นี แต่ นี่ โชว์รอบหนึ่ง
ไรมานาน
หล่อจริงๆเลย
คิวมันก่อนไงกินกะตากล้องจะโดนอลิสตันในป้อมไม่ได้นะครับ
อ๋อ ทันเป้าฟอร์เรนทันเป้า
ทันไหมครับ
ไปเลยฟอร์เรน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 
ทันทำไมครับเดี๋ยวแวนมันฆ่านะครับระวังนะครับ
ฟอร์เรนลอเชอร์ลูติโน่ชุบอตึกอตึก
เอาทำไม
เอ้า อันติว้าวอีกแล้วเหรอนี่
สวยงามครับ หวัดดีครับผม
ครับ
หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ
ครับครับครับเอาสวัสดีครับ
หมายถึงว่าดีฝั่งตรงข้ามครับ
ตอนนี้มีแฟนคลับทักมารู้สึกใจดีใจ
ครับผมมันมีเรื่องเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับคุณ
ไม่ใช่ครับอย่าไปฟัง
โอเคครับ
แต่กล้องมันไอ้นี่แต่กล้องมันเพอร์เจอร์เสพชะกุยแล้วหลอน เฮ้ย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 ว้า
ชิบหายแล้ว ชิบหาย
อย่าพูดคำหยาบ
Oh my god ไม่นะตากล้องต้องกินแล้ว
โอเคครับคนตัดต่อคำเซ็นเซอร์หน้าก็ผมนี่แหละ
เดี๋ยวตากล้องต้องกินก่อนดิ
ผมกินกันแต่กล้องตายเหรอ
ตากล้อง ไป
แต่กล้องไม่ตาย
อ๋อไปนับใช่ไหม โอเคได้
อย่า บอกว่าทำ
ใครมา ใครมา
ไปดูดิบอกว่าถ่ายคลิป เอาขาคำเบิ่ม
ครับ คลิปอยู่
อ่ะกิน3 2 1
จัดแล้ว
อ่ะไม่เผ็ด อ่ะไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด ไม่เผ็ดจริงๆเหรอครับ โอ้ไม่เผ็ดได้ไงครับนั่นนะ
อ่ะ
ทุกคนรู้นะเพราะเราไม่ได้เฟกนะฮะ เห็นสีมันไหมครับ ตอนนี้เข้าปากไปนะฮะ
ฉันเจอนกตัวหนึ่ง
ครับผม นกจะพาคุณไปสวรรค์ครับผม หรือจะพาไปนรกครับผมไม่แน่ใจนะ
แขนวิลล่าตอนนี้แขนวิลล่ามาก
<laughs> ผมจะไม่ตายนะ <laughs> เกมนี้ผมจะพยายามไม่ตายนะครับทุกคน ผมจะไม่แทงเด็ดขาดนะครับผมจะเข้าไปสตันแล้วผมก็จะวิ่งออกมาครับ <laughs> ผม save ตัวเองครับผมไม่ชอบเล่นหนัก ไม่ใช่สายบูครับ support ก็คือแค่ไป stun slow แล้วก็วิ่งออกมาครับ ตอนนี้คิดว่าน่าจะชนะครับเพราะถ้าแพ้คุณ เคออสนะฮะ
ใช่ครับ
จะต้อง กินอีก2คำ
อะไรครับ
มาแล้วฮะ
มาแล้ว
เอาแล้วครับมาช้าแต่มาแน่
สวัสดีซิว
เดี๋ยวครับทำอะไรครับนั่นน่ะ
สวัสดีซิว
ซิวเดียว
สวัสดีซิวสวัสดี
ไปเลยไป
อันติว้าวอันติว้าวพอซิว คีราไหนวะ
ไม่ใช่คีรา วีล่า
ฟแมวตูมอัดเข้าไป อะไรของคุณนะอะไรของคุณนะอะไรของคุณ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 นี่อะไรของคุณนะ
เอาแล้วครับผม
ร้อน
เจออสตอนนี้
ร้อนร้อนมาก ปาก
ฉันจะพยายามไม่ตายนะผมจะไม่พยายามไม่ตายเลยนะ
ได้ครับคนดูไม่ชอบถ้าเขาไม่ตาย ใช่ไหมครับทุกคนกดไลค์นะครับ
โอ้ไม่โดนเว้ย อาตมารอดอาตมาต้องไปช่วยอาตมาต้องไปช่วยอีเลนดอร์ ฉันอยู่เอเลนดอร์อย่าเพิ่งมา นั่นไงฉันมาชื่อสวัสดีเพื่อน
ใครแย่งมันวะ
ใครแย่ง
เอ๊ะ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 
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยสู้สู้หันหันตูมอัดเข้าไป
ไปเร็ว วูดฮูเลยบู
ทำไมเกมนี้มันจบไปเกิน ถ้าเกมนี้จบไปเกินได้กินน้อยเราจะเล่นอีกตา
ใช่เหรอ
ถ้าเราทำเพื่อคนดู
โอเคได้ ตามนั้นนะ
หามา9 นาที
สถานการณ์ไม่ค่อยดีครับสำหรับผมเลือดเหลือครึ่งหลอดครับ
ไหนวะ
ผมเสี่ยงครับ
โอ้โหอึดขนาดนี้เลือดเหลือครึ่งหลอด
ยังไงก็สุ่มเสี่ยงครับ
เฮ้ยเพื่อนเคยเห็นผู้ป่ะ
ผมอาจจะโดนสตันจับ
เคยเห็นผู้ป่ะนี่ตูมอัดเข้าไปเต็มเต็มหน้า
ระวังระวังระวัง
อะไรอะไรเรา
ระวังระวังออกมาออกมาออกมามาเดี๋ยวโดน
ไม่กลัวครับอยากกินอีกคำโอ้ห้าวจริงๆเลย
ได้เลยไปเลยเดี๋ยวผมไม่ไปช่วยนะครับ ครับผมไม่ได้เข้าไปช่วยเพราะว่าคุณพูดเองครับว่าอยากโดน
เฮ้ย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 ยิบกูชิปโอ้โอ้จีส
ไม่ ไปแล้ว คุณกินอีกครับว่าผมวันนี้ อยากโดนไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ ใครพูดเนาะ
อ้าว
อะไร เซนเซอร์ไง ได้ปะ ได้ปะครับตอนนี้ ได้ปะ
เอาเถอะ
หรือว่าต้องใหญ่กว่านี้
สงสารเขาหน่อยนะครับทุกคนไม่ต้องใหญ่มากครับ ให้เขากินคำน้อยๆพอนะครับ สถานการณ์เริ่มพลิกผันแล้วครับตอนนี้ เริ่มเป็นฝั่งเราที่โดนบ้างแล้วครับ
กินสองคำมา
สงสัยเป็นตัว late game ไปหมดเลยมั้งครับโอ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับเอ็นดอวิ่งไปไหนครับนั่นน่ะ เรียบร้อยครับวิ่งไปด่าคนเดียวครับอลิสไม่ช่วยนะอลิสกลัวตายครับ
กินสองคำครับเมื่อกี้กินสองคำ
ครับ สองคำถือว่าเยอะไหมครับ
เยอะ
อ๋อถ้าจบเกมนี้คือจบเลยเหรอ
ไม่ไหว
แค่สองคำนะครับ
ฉันกำลังจะตาย
ต้องยอมตายแล้วว่ะ เอาคนทิ้งนะ ต้องแล้วมั้ง
อะไร
ไม่ต้อง
ปวดอะไรวะ
เดี๋ยวช็อตนี้ตัดออกนะ
ตากล้องครับคิดว่ามันเผ็ดป่ะครับ
คิดว่าเผ็ดครับครับอันนี้ตัดออกก่อน
อลีค้างอลีค้างครับอลีค้าง
ไม่ปานีครับไม่มีการปานีเกิดขึ้นครับตอนนี้ บอกเลยครับว่าแตกกันหมดครับผม ยิงฟ้าผมมีใครมาเกาะไม่เกาะเกิดครับมองไม่ทัน วีร่านะเดี๋ยวรอกิน ทางวีร่านั้นเอเลนดอร์เข้าไปทำไมครับนั่น นี่ดูนะครับอาริสไม่ตายเลยนะครับอาริสเป็น support tank นะ
สวัสดี
จะตายแล้วหนีไปครับหนีไปหนีไปอาริสยังเลือดพอไหวอยู่หนีไปเลยครับ หนีเอา แวนตายที่ป้อมไปเลย ยกยอนี่เนี่ยสตันไว้ก่อน อาริสไม่ตาย
นอนทรมานตรงใส่แมสแล้วเลย
เราต่อไป
สุดาสุดาอัดเลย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 
บาย
เฮ้ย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 
เฮ้ยครับ ไปมาไปมาไปมารอด
นี่ครับผลการมีจริงผมบอกแล้ว
รอดได้ไงครับเนี่ย ดีนะครับเพื่อนเข้ามาช่วยทันนะครับ ถ้าเมื่อกี้เพื่อนเข้ามาไม่ทันแตกแล้ว ไม่น่าเหลือ เข้าไปสตาร์เล่นหนึ่งทีปังไปแล้ว <laughs> อาลีไปสตาร์เล่นนะฮะอาลีวิ่งเข้าไอวิ่งเข้าป่า ป่าเป็นไผ่
เดี๋ยวนะทำไมไม่กลับบ้านวะ
กลับบ้านก่อนนะครับเร็วๆครับเดี๋ยวโดนจิวล้วงนะครับ
ครับครับ เดี๋ยวกินสองคำสุดท้ายให้
ถามจริง
ทำให้คนดูดู
โอเคครับเดี๋ยวตากล้องกินก่อนนะครับ
ตากล้องคิดว่ามันเผ็ดขนาดไหน
คิดว่าเผ็ดครับเพราะว่าเห็นแค่เห็นอย่างนี้ก็รู้แล้ว
ปุ่ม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 เอ้ยเฮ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 ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเกือบตายตะกล้องเกือบตายตะกล้องเกือบตายเจ็บแล้ว
เรียบร้อย
ตะกล้องเกือบตายตะกล้องเกือบตายตะกล้องเกือบตายเลยตะกล้องบอกว่า
เรียบร้อย ตากล้องเกือบตายแล้วเนี่ยตายเอง
ไม่ตาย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 ตะกล้องไม่ตายตะกล้องเกือบตายแล้วตะกล้องไม่อยู่แล้วตะกล้องไม่อยู่
ตากล้องตายเหรอ
ไม่ตาย
โอ้
ตะกล้องเอาตัวรอดเก่งครับผม
ในคำเท่านี้ครับใหญ่ๆบึ้มๆ
อย่ายุ่งบุ้ม นมแล้วนมตามเลยครับผมสงสารครับ ทุกคนนะครับสงสารเพื่อนพี่ผมหน่อยนะครับ พี่ผมกี่เดือนถามว่าพี่ผมกี่ปีครับ10 เดือนครับผม1 ปี เอามา ตากล้องจะทำเพื่อคอนเทนต์นะฮะตากล้องไม่อยากกินนะฮะ
เอคิวสั่งมาแล้วครับ
EQ สัก อันนี้ใช่ไหมครับ
คำใหญ่ๆครับคำใหญ่ๆ
ทำใหญ่เอา ตากล้องไม่ได้ตายนะครับ ตากล้องขอคำเล็กๆพอนะตากล้องสงสารตากล้องนะฮะ ตากล้องอุตส่าห์ไม่แพ้แล้วนะฮะไม่โดนสักตัวด้วยนะฮะ แต่ตากล้องก็กินนะครับ
ไม่ไหว อุ้ยตก ครับแค่นี้ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย